สวัสดีนะน้องปูอันนี้นี่คือเพื่อนนอนเนี่ยชื่อโปร แล้วก็มากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง นี่นะว่าเบคอนนะนะวันน้องปูที่หิวข้าวนะ แล้วเอาข้าวในตู้เย็น ให้น้องปูกินโอ้อาปากกว้างซะด้วย อ๋อกินกินกินครับอ่ากิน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  นั่นแหละกินนั่นแหละกินกินไปเลยต่อไปก็อาบน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ฮะอ๋อเนี่ยห้องน้ำ โอเคต่อไปก็เอาสบู่ถูตัว ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนดิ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  ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยช่วยช่วยหน่อย ช่วยอาบน้ำน้องปูหน่อย แล้วก็ให้น้องไอยานอนน้องเป็นไทยแล้ว ต่อไปก็หาหาห้องน้ำเนี่ยเรื่องน้องยาไม้ ต่อไปก็เล่นบอลนะต่อไปก็เล่นบอล เล่นบอลเล่นบอลเล่นบอลหาบอลหาบอล นี่เอาบอลมาเล่น จู จูอ่าคิดต่อไปก็หาน้องนอน นอนที่ไหนเนี่ย นอนที่ไหน อ๋อเนี่ยนอนที่นอนโอเคเนี่ยที่นอน เอ็นอนดับฝันที่ โอ้มีคนมามีคนเคาะประตูแล้วก็มีเอาเด็กมาให้ โอ้โห โอ้ฉัน ด้วยหนุ่ยอ่ะอยู่ข้ามกันเลย โอ้ยอยู่เหมือนกันเอาเอามาโอเคยอดฮะมากินนะ เอาอาหารมาให้ เอาอาหารมาให้เราต้องเอาอาหารในตู้เย็นมาให้ เอามาให้เอาให้อาปากกว้างๆอีกินเร็ว นาย หิวทั้งคู่เลย อ่ะเอากินหมดตู้เย็นแล้วมั้ง กินหมดตู้เย็นละ กินกินกินนะไอ้เปิ้ล หมดยังหมดยังเคต่อไปก็เอาไปปอนตรงเตียงนอน นะ เออดูเหมือนมันนอนจะตัวใหญ่ขึ้นนะ สำรวจเบื้องหลังฉันวาง อืม นายไม่มีเลย เฮ้ยจะไม่น่าเป็นยังวะ เฮ้ยปูไม่น่าเป็นเนี่ย ปูปูไม่น่าเป็นเนี่ยปู อ่ะเกินความจริงจะนะเฮ้ยเฮ้ย ดูดูหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย เปิดฮะเปิดเนี่ย ดึงมา ดึงดึงมานะเห็นทำเห็นต่อ เปิดประตูอ่ะโอ้ยเปิดประตูแล้วเอ็มมีกองที่ด้วย เฮ้ยใครอ่ะเอาหิงอยู่ตรงนั้นนี่ เอาโป้จะไม่คุยได้ไง ไอ้โป้ โอ้โห โอ้สภาพหน้าหมูนี่รับไม่ได้นะเป็นหลัก ทำนี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โหแล้ว ออกผ่านประตูหน้าเทียโนเราต้องเดินออกผ่านประตูหน้านะ เราต้องเดินออกผ่านประตูหน้า เคเควิ่ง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  เอาไอ้โป้ ทำนี้ได้เนี่ย โป้โป้ใจเย็นโป้โป้ใจเย็น วิ่งเปิดเตา อ้าวไม่ทัน โอ้โห พูดแท้อะไรเนี่ย โอ้